ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Godzilla Candy ตอง8ขอเสนอได้เกม Godzilla มันก็เหมือนเกมยิงปลานั่นแหละ เกมนี้อยู่ค่าย GTM เลย มีใครเคยเล่นหรือยัง เราไม่ได้ยิงปลาเรายิงทหารยิง Godzilla ไว้เฮ้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ตัวเล็กตายง่ายตัวใหญ่ตายยากเฮลิคอปเตอร์ เป็นไง เอาว่ะ พกทุนมา พันหน่อยๆ big win เฉย ว่ายิงตัวอะไรตายว่ามองไม่ทัน ยิงเข้าไป ก็อดซิลล่าทหารยิงเข้าไปโอ้โห108 บาทแน่ เอาว่ะเอาว่ะโอ้โห เกมนี้มันได้เยอะกว่าเกมยิงปลาอีกนะเนี่ย แม่งยิงตายทีตัวหนึ่งนี่100 กว่าบาทเลยโอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะ กระสุนเรานัดละ13 บาท ยิงแม่งเลยยิงให้หมดยิงไปทั่วเลยยิงตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆแม่งบังเอาว่ะยิงบอลลูนไหม เอา ยิงเข้าไปบอลลูนยิงไม่โดนเว้ยมันใหญ่มากเลย เอายิงโอ้ย big win นะ400 กว่าบาทนะ ยิงเข้าไปยิงแม่งให้ทั่วหมดอะ เย็ดแค่ เอาว่ะเกมนี้แนะนำเลยนะน่าจะสนุกกว่าเกมยิงปลาอีกนะเนี่ย ยิงก็อดซิลล่ายิงหาเหวอะไรทหารเต็มไปหมด ยิงเข้าไปตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวเล็กตายง่ายตัวใหญ่ตายยากตัวเล็กได้น้อยตัวใหญ่ได้เยอะเอา มึงเดินป้วนเปี้ยนบังไปทั่วเลย แล้วจะยิงยังไงวะเนี่ยเครื่องบินมาเว้ย ยิงทหารนะเครื่องบินเอาระเบิดสิมึงระเบิด ระเบิด ไม่ระเบิดเว้ย ยิงบอลลูนแม่งเลยไฟไหม้แล้ว mega win เลยโอ้โห ยิงอะไรแตกว่าบอลลูนใช่ไหมโอ้โห ฝากไว้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Candy ตอง8ด้วยนะฮะ